อันนี้ส้ม สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ยายเฟื่องพากินมาอีกแล้วจ้า คนตื่นเช้า มาไม่ล้างหน้าแปรงฟันมาแล้วจ้ะ ตื่นเช้ามาล้างหน้าไม่แปรงฟัน แล้วก็ไม่ล้างหน้าไม่แปรงฟัน แล้วก็มาลงคลิปจ้ะ เนี่ย คนนี้ อันนี้จ้า ผัดกะเพราจ้า นี่จ้ะ ผัดกะเพรา แล้วก็อันนี้ปลาทูทอด ปลาทูทอด ยายจะกินกับน้ำพริกนี่จ้ะ น้ำพริกเผาแมงดาจ้า มากินข้าวกับยายเลย คนจ๋า ช้อนทองอย่างดี ช้อนเงินช้อนทองมาพร้อมวันนี้ หรือจะกินมือดีหนอ สงสัยจะไม่รอดมือ กินน้ำพริกก็ต้องมือจ้า มาจ้ะคุณผู้ชม มากินข้าวกับยายจ้า ช้อนทองอย่างดี แต่ก็ลงท้ายด้วยมือจ้า น้ำลายไหล คุณผู้ชม <laughs> พริก ผัดกะเพราไก่ <coughs> อร่อยจ้ะ สะใจช้อย สะใจช้อยยิ่งนัก ปลาทู เข่งละ 40 บาท กินคู่กับน้ำพริกเผา พริกเผาแมงดาจ้ะ ซื้อมา มาจ้า FC ของยายเฟื่อง ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ถ้าไม่มีคุณผู้ชมยายเฟื่องก็ไม่มีวันนี้จ้ะ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีวันนี้วันจันทร์หรือเปล่า นี่วันอะไรอะ วันที่ 31 ยิ่งกินยิ่งก้ม เป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน จะก้มเพื่อ กินไก่ไปตัวก็ติดฟันมาครึ่งตัวแล้วมั้ง พริกแมงดา ข้อมูลเต็ม ข้อมูลเต็มอีกแล้ว ยุคเศรษฐกิจปลาทูเข่งละ40 50สมัย40 ปีที่แล้ว50 40 กว่าปีที่แล้วอะเข่งละ10 บาท ข้าวสารถังละ35 บาท สมัยยายทำงานก่อสร้าง อายุ15 16ปลาทูเข่งละ3 บาทก็มี ปลาหมึกกุ้งโลละ20 บาท30 บาท สมัยนั้นนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้กินดิบกินดีอะไรลักทำงานก่อสร้าง กินฟุ้มเฟ้อก็ไม่ได้ เดี๋ยวอดตายไม่มีตังค์ใช้ ค่าแรงวันละ35 บาท แล้วก็ขึ้นมา40แล้วก็มา50แล้วก็มา60 บาท ยายทำงานค่าแรงวันละ60 บาท ตาเป็นช่าง วันละ 200วันละ200เลี้ยงลูกมาโต สมัยนี้วันละ400ยังเอาตัวไม่รอดเลย เลี้ยงคนโต ตาทำงานคนเดียว ยายไม่ได้ทำเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกอยู่ก่อสร้าง แล้วลูกสาวคนโตไม่ค่อยกินขนม กินนมแม่ นมผงก็ไม่ได้กิน กินนมแม่ ก็เลี้ยงลูกมาโต มีทองมีหยองให้ลูกใส่ด้วย สมัยนั้น ทำงานวันละ200สมัยนี้ วันละ500ก็ยังเลี้ยงตัวเองไม่รอด เกาะพ่อเกาะแม่ เห็นหน้าพ่อแม่ไม่ได้ ขอแต่ตังค์ อยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้ กินข้าวแล้วก็จะกินยา บรรทังชีวิตอยู่ไป วันๆ จะรอด หรือจะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คนเราไม่แน่ไม่นอนจ้า ขนมชั้น ไม่ใช่ขนมเธอ นี่ขนมชั้น ขนมชั้น ขนมเป็นชั้นๆ